สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนังพาเที่ยว
Real and View
แล้ววันนี้ก็อยู่กับเราสองคนเช่นเคย
อยู่กับน็อตนะครับ
แล้วก็อยู่กับหมวกนะครับ วันนี้เรากลับมาเรามีเรื่องเหมือนเป็นแอนิเมชันในวัยเด็กต้องเรียกว่าเป็นในยุคของพี่น็อต เรื่องนี้น่าจะเป็นการ์ตูนที่โด่งดังมาก แต่ช่วงหลังๆ พักหลังๆเนี่ยมันก็เหมือนค่อยๆเงียบจางหายจนไม่แน่ใจว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยยังรู้จักกันอีกหรือเปล่า ซึ่งก็คือเรื่อง
ขบวนการเต่านินจา
อ่าหรือเขาเรียกชื่อในภาษาอังกฤษชื่อว่า
Teenage Mutant Ninja Turtles
อ่าทิน
หรือที่เขาย่อกันว่า TMNT นะครับ
อ่า
ก็ที่เรียกว่ายุคพี่นั่นก็หมายความว่าหนังเรื่องนี้มันมาในยุค แปดสิบ
อ่าใช่
เออแต่แต่พี่เด็กยุค เก้าสิบ
<laughs> อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่เด็กยุค แปดสิบ แต่ก็คือ
ก็ยังทันอยู่
ยังทันเพราะว่าจำได้เลยว่าสมัยที่โรงหนังยังแบบยังมีตัวผีอ่ะ <laughs> ก็แบบได้ได้ไปดูแบบตอนเด็กๆไงเออกินพิซซ่าฮัทสมัยนั้นพิซซ่าฮัทมาก่อนแล้วก็เราก็ได้ดูไอ้เต่านินจา
<laughs> อ่า อ่า แล้วไง หลอกของเล่น
แล้วก็รอบนั้นก็จะได้แบบเหมือนสติกเกอร์สนับสนุนโดยแฟนต้ารสส้มอะไรเงี้ย
<laughs>
<laughs> สมัยนั้นก็เด็กก็จะชอบสติกเกอร์มาแปะ
เออแปะตู้เย็น
แปะตามตู้เย็นตามรถพ่อบ้างอะไรเงี้ยเออสมัยนั้นเขาฮิตแปะสติกเกอร์กันแล้วก็เลยแบบว่าเฮ้ยกระบวนการเต่านินจาเป็นอะไรที่แบบรู้สึกฝังใจว่าเออมันเป็นอะไรที่อยู่คู่กับเด็กไทยพอๆกับโดราเอมอนนั่นแหละ
อ่า อ่า สมัย อ่าสมัยเด็กๆก็จำได้นะว่ามีของเล่นออกมาแต่อ่าตอนหลังๆเนี่ยเราไม่แน่ใจเดินตามพวก
แต่
Toys R Us เหมือนจะไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่แล้วอ่ามันอาจจะกลับมาเป็นกระแสก็ได้นะก็สำหรับเรื่องนี้มันจะเป็นแอนิเมชันที่เรียกว่ามีสไตล์เดี๋ยวเรามาคุยกันทีนี้อ่าอยากอยากรู้ว่าในฉบับแอนิเมชันที่ขึ้นโรงภาพยนตร์เนี่ยมันจะแตกต่างออกไปจากตัวการ์ตูนของ original มากน้อยแค่ไหนอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คือต้องพูดว่ามันมาหลากหลาย version มากสำหรับไอ้ ที เอ็น เอ็ม TMNT เนี่ย
ครับ
ก็มีตั้งแต่เป็น Animation ทู ดี เนอะแล้วก็มาในเรื่องของการเป็น
อ่า
Live Action ก็มีอ่าแล้วก็มาในรูปแบบของเกม
อืม อืม
ของ comic
อืม
อ่าคือเริ่มมาเนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบของ comic ก่อน เพราะว่าคนเขียนเนี่ยก็คือเควินอีสแมนกับปีเตอร์ลาดเนี่ยก็คือเขาอยู่ในสายของของนักเขียน
ครับ
comic อยู่แล้วแต่ไอตัวเนี้ยที่เขาตั้งใจทำมันจะเป็นคล้ายๆว่าเป็น
อืม
parody
อืม
ก็คือตั้งใจจะทำเหมือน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 ล้อเลียนแบบพวกพวกการ์ตูนอะไรเงี้ย
อืมฮึ
เออเขาก็เลยมาในรูปแบบของตัวละครกลายพันธุ์ถูกไหมเพราะว่าตอนนั้นเขามีแบบว่ามิว
อ่า
mutant ใช่ไหมเขามี
อ่า
X-Men อย่างเงี้ยเออไอ้นี่ก็เป็นแบบเหมือน
ไม่อ่าอ่า
mutant กลายพันธุ์เหมือนกันแต่แทนที่ว่า
อ่าจะเป็นเตา
เจอก็เป็นเต่าอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นการรู้สึกว่าช่วงนั้นแอนิเมชันของญี่ปุ่นเนี่ยอย่างอย่างที่เราเคยพูดเรื่อง
อืม
Transformer เนอะ
อืม
เออก็มีการเอา inspiration จากญี่ปุ่นมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีการเอานินจาหรือวิชา
อืม
นินจิสึเนี่ย
อืม
เอามาปรับมาปรับใช้เอามาใช้ในนี้แหละ
อ่า
เออเราก็เลยได้เห็นกระบวนการเต่านินจาจากนั้นมามันฮิตเว้ยก็เลยกลายเป็นแอนิเมชันแล้วก็กลายเป็นพวกของเล่นอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นวิดีโอเกม
อืม อ่า
ทันนะเพราะว่ามันฮิตเร็วมากเพราะฉะนั้นใครที่เล่นเกมตั้งแต่
ครับ
Super Famicom อ่ะก็จะได้เล่นเกมกระบวนการเต่านินจาแล้ว
อ่า
เออพี่ก็ยังทันอยู่กับเกมนี้
อ่า ก็สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นแนวแอคชั่นผจญภัยก็เป็นเรื่องราวเก่าเกี่ยวกับ อ่าเต่านินจาสี่พี่น้องเนอะหลังจากซ่อนตัวจากโลกมนุษย์อยู่มาหลายปีเหล่าพี่น้องนินจาก็เรียกว่า ช่วยเหลือเอาชนะใจชาวนิวยอร์กปราบพวกโจรผู้ร้ายพล็อตเริ่มคุ้นๆไหมเหมือนคล้ายๆเกี่ยวกับพวกหนังซูเปอร์ฮีโร่หลายๆเรื่องเนอะ
ใช่ใช่
อ่าแล้วก็อยู่ในฐานะเป็นเต่านินจาเป็นเหมือน teenage ก็คือวัยรุ่นมีความเป็นวัยรุ่นธรรมดาแล้วก็มีวีรกรรมโค่นล้มกลุ่มอาชญากรชื่อกระชอนแต่สุดท้ายต้องกลับไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอีกครั้งเมื่อมีกองทัพกลายพันธุ์ถูกส่งมาจัดการเกี่ยวกับพวกเขา
อ่า
พอพอพล็อตมาอย่างนี้ตอนแรกนี่คือรู้สึกว่ามันทำไมทำไมมันคล้าย X-Men ในภาคหนึ่งเนี่ย
คือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นการ parody เกี่ยวกับหนังเพราะว่าจะเห็นว่าธีมหรือ background ของเขาอะจะอยู่ที่นิวยอร์กถูกไหม เออสไปเดอร์แมนนี่อยู่ข้างบนไหมแต่จุดจริงๆของชาวนิวยอร์กอะ New Yorker จะรู้มันจะมีความเชื่อหรือตำนานว่าใต้ดินของนิวยอร์กเนี่ยแม่งมีสัตว์ประหลาดเยอะมากนึกออกไหมกระทั่งบางคนยังเชื่อว่ามีจระเข้อ่ะอ่าเขาเรียกว่า
อ่า อ่า
alligator ใช่ไหมเขาคิดว่าเฮ้ยมันมีอยู่อยู่ในท่อระบายน้ำเนี่ยแหละ
อ่า อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือที่ subway ที่รถไฟใต้ดินเนี่ย
อืม
ที่เราเห็นกันดาดเดือนเนี่ยก็คือหนู
อืม อืม
ถึงขนาดว่ามีป้ายเลยนะระวังหนูคือหนูไม่ใช่ไม่ใช่ตัวแบบแบบน่ารักนะ <laughs> หนูมันตัวใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย
อืม เล็กๆน่ารักน่ารักฮะไม่ใช่หนู ไม่ใช่หนูนาที่เลี้ยงเอาไว้ให้วิ่ง
เออ มันอาจจะเป็นที่มาของอาจารย์สปรินเตอร์อ่าก็คือเป็นปรมาจารย์หนู
อ่า อ่า
ที่เลี้ยงดูกับขบวนการเต่านินจาหรือเต่ากลายพันธุ์นั่นแหละเออแล้วที่
อ่า อ่า
ที่ว่าทำไม เรื่องที่น้องหมวกเล่าเนี่ยมันดู เหมือนจะธรรมดาธรรมดาแต่มันมีความน่าสนใจเพราะว่าเมื่อกี้พี่ย้อนมายุคแปดสิบเนี่ย
อ่า ครับ
โปรดิวเซอร์เนี่ยเขาก็เกิดยุคไล่เลี่ยพี่เนี่ยแหละถาเกิดรู้จักถ้าเกิดพูดชื่อแหละหลายคนรู้จักก็คือโลเกน
อื้ม อ่า
คือเซธโรเกนเนี่ยเขาก็เป็นดาราตลกเนอะแต่ก็เป็นสายทำหนังเหมือนกันแล้วตัวเขากับคู่หูเพื่อนรักเนี่ย
อ่า
ที่ชื่ออีวานโกเบิร์กเนี่ยก็จะรู้ว่าเขาทำหนังแบบเจ๋งๆอย่าง Superbad เนี่ย
อืม
เออแล้วถ้าเกิดใครชอบสายแอนิเมชันใช่ไหมก็จะนึกออกในเรื่องของ Invincible
อ่า
และกระทั่ง The Boys ก็มีเซธโรแกนเป็นฉากหลังอยู่ในนั้นด้วยเพราะ
อืม The Boy เป็นซีรีส์ใช่ไหมอันนี้
ฉะนั้นเนี่ย ซีรีส์ The Boys ใช่ของของอ่า
อ่า อ่าพราม
ของพราม
ครับผม
ก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าดูแล้วการที่เขาย้อนเพราะว่าเพราะว่าสายเนี้ยเขาชอบทำหนังย้อนแบบยุคแปดสิบนะแบบเหมือนเอา pop culture มาใช้เนี่ย
อืม
แต่รอบนี้เขาบอกเขาจะปรับ ถ้าเกิดใครนึกถึงธีมไม่ออกเนี่ย ก็ให้นึกถึงเรื่องนี้อ่า The Mitchell versus The Machine ไอเรื่องครอบครัวแอนิเมชันครอบครัวที่ไปต่อสู้กับหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แอนิเมชันตลกที่มีหมาปักอ่ะ
อืม
เออหรือท่านนึกง่ายๆอีกทีก็เหมือน Spider-Man Into Spider-Verse จะเห็นว่าอ่ามีการเอาความเป็น
อ่า
pop culture ทางด้านดนตรีถูกไหมทางด้านฮิปฮอปเพราะว่า
อืม อืม
ตัวละครที่เป็นตัวร้ายเนี่ยเออ Superfly ก็คือ Ice Cube
อืม
ก็คือเอามาเล่นแบบมาเสียดสีกันมาเล่นตลกกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นขบวนการเต่านินจาในเวอร์ชั่นที่คุ้นเคยแต่ในรูปแบบใหม่
อ่า อืม
ในรูปแบบที่มัน fresh
อืม
มันเหมือนแบบเหมือนสไปเดอร์แมนอ่ะเหมือนไมไมมอรัสอ่ะ
อืม มันมัน มันมีสองอย่างนะคืออย่างแรกคือพูดถึงการล้อก่อนหลังจากที่ได้ดูตัวอย่างหนัง
เออ
ไอ้มันมีสมัยหนึ่งที่มันดังมากอะเกมฟุตนินจาป่ะที่ใช้นิ้วจิ้มผ่าแตงโมอะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เออแล้วมันมีอยู่มาแวบอยู่ในนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันเออมันมีความเสียดสีตรงนี้อยู่เหมือนกันเพราะว่า
ใช่ใช่
นินจาเต่าเราก็มามาอันนี้มัน น่าน่าจะเป็นความตั้งใจแหละ
ถ้าย้อนไปสมัย comic เนี่ยมันก็ถูก create มาในยุคของอนาล็อกถูกไหม
ครับ
ในยุคของการ์ตูน comic แต่อันเนี้ยมันยุคมันเป็นยุค
อ่า
Netflix
อ่า
มันก็มีการล้อเลียนถึงว่าตัวละครก็ยังเป็นสาวกอนิเมะ
อ่า
นึกออกปะมันเป็นการล้อเลียนในล้อเลียนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ให้คนดูรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยมันเข้าถึงเด็กรุ่นใหม่ก็สามารถได้ feel กับตัวละครนี้มากขึ้นพี่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ
อืม อืม อีกอีกความน่าสนใจหนึ่งคือเรื่องของสไตล์ภาพ ถ้าดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบแอนิเมชันที่ปั้นขึ้นมาเป็น ทรี ดี Modeling อะแต่ว่ามันมีภาพเหมือนลักษณะเหมือนเป็นภาพการ์ตูนสเก็ต เป็นเหมือนการสเก็ตขึ้นมาเป็นมีลายเส้นวาดหรือว่าเป็นลายเส้นของเวลาเหมือนเราอ่านการ์ตูนอยู่ประมาณหนึ่งใช่
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
อันนี้มันก็เลยทำให้เหมือนมีความ อ่า ลายเซ็นค่อนข้างชัด มันคล้ายๆกับ
อ่า
Spider-Man
ใช่ใช่
ใช่ไหมของอีกตัวชื่อ
ของ Sony Into Spider-Verse
อ่า ใช่อ่า ก็ตรงเนี้ยแหละเลยทำให้มีความน่าสนใจขึ้นมาแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าสไตล์เนี้ยถ้าเป็นเด็กหรือว่าเป็นอะไรเงี้ยจะชอบหรือไม่ชอบหรือยังไงหรือว่า target กลุ่มของเขาเนี่ยต้องการจับกลุ่มอ่าคนยุค เก้าสิบ หรือว่าต้องการแบบเจาะได้ทั้งหมดเลยอันเนี้ยก็ยังไม่แน่ใจ
คือจริงๆจะบอกว่าจะบอกว่ามันเข้าถึงไม่ยากหรอกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตัวละครเต่านินจาถ้าดูแล้ว
อืม
character เขาค่อนข้างแน่นนะสี่สี่ตัวละครเนี่ย
อ่า
มันเหมือนเรารู้จักแบ็คพิงค์เห็นไหม
อ่า
คืออะไรก็ตามที่มันมี character ของแต่ละแต่ละจุดแต่ละตัวละครเนี่ยมันแน่นมันจะทำให้การที่รู้สึกคุ้นเคยรู้สึกเข้าถึงเนี่ยมันง่ายเพราะตัวละครมันชัดเจนอย่างอย่างอย่างตัวมันมีสี่ตัวนึกออกไหมฮะ
อืม อืม อ่า อืม อืม
แล้วก็ไอ้ลูกเต่าสี่ตัวเนี่ยมันโดนสารพิษนะ
อ่า
อ่าแล้วก็มีอาจารย์หนู
อืม
อาจารย์หนูเนี่ยในอดีตก่อนในอดีตของอาจารย์เนี่ยก็คือเป็น เหมือนหนูเลี้ยงของของนินจา
อ่า
ที่มีชื่อเสียงมากอ่ะ ก็จะชื่อว่านินจาฮาโมโตะโยชิ
อ่า
อ่ะแล้วเขามีหนูเลี้ยงตัวหนึ่งแล้วหนูเลี้ยงมันกลายพันธุ์ก่อนแล้วก็พอโตมาปุ๊บหนูเลี้ยงเนี่ยก็มีการใช้วิชาอานินจิสึก็คือนินจานั่นแหละ
อืม
แล้วก็บังเอิญได้เจอกับไอ้ลูกเต่าสี่ตัวที่โดนสารพิษเนี่ยแหละก็เลยเอามาสอนอ่าแล้วรู้ป่ะนินจาไอ้รู้ป่ะอาจารย์นี่เป็นใครรู้ไหมให้เสียงโดย
อืม เฉินหลงวะฮะ <laughs> ให้ทาย
อ่า แน่นอน คือ ขาประจำที่เป็นเปรียบเสมือนคนจีนตัวแทนของของกลุ่มชนจีนเนี่ยต้องเป็นแจ็คกี้ชานใช่
อ่า แจ็คกี้ชาน ต้องเป็นแจ็คกี้ชาน
แล้วก็อ่ะมามาแต่มันก็ผิดนะเพราะจริงๆนินจามันต้องญี่ปุ่นนะ แต่เอาเฉินหลงมามันไม่ใช่กังฟู
<laughs> มันไม่ใช่กังฟูนะ
นี่แหละแต่คือมันคืออเมริกันนั่นแหละ
อืม
เอออ่ะมากลับมาดูที่พูดค้างไว้อ่ะพี่ใหญ่ก็คือเขาจะมีชื่อว่าลีโอนาร์โด
อืม
ก็ใช้อาวุธเนี่ยก็คือดาบคันตนะอ่าเพราะนินจาไงญี่ปุ่นเนี่ยไม่ต้องไปคิดมากก็ดาบคันตนะแล้วก็จะใส่หน้ากากสีฟ้า
อ่า
ตัวละครของลีโอนาร์โดเนี่ยง่ายๆเลยเป็น leader
อืม
จะมีความเป็นคนที่แบบน่าเชื่อถืออ่ะ
อืม
คือใครจะวุ่นวายก็ไม่รู้อ่ะเหมือนเหมือนเหมือนชื่อไอ้
อืม
Mutant Mayhem ใช่ไหมที่แปลว่า
อืม ความโกลาหล
ความโกลาหลหรือแบบอันธพาลหรือความวุ่นวายอะไรเนี่ยก็
อืม
คนเนี้ยเป็นคนที่เป็นพี่ใหญ่อ่าก็บุคลิกแบบโอเคแล้วก็พี่รองเนี่ยก็คือ
อ่า
ราฟาเอลอ่าเมื่อกี้ลีโอนาร์โดนี่ราฟาเอลก็ดูแลคอนเซปต์มันหมายถึงว่าเอาชื่อของศิลปินอ่าจิตรกร
อ่า จิตรกรในยุคอาร์มเรเนซองส์เข้ามา
อ่าใช่แล้วก็ราฟาเอลเนี่ยมีการใช้ บ้านเราเรียกว่าสามงาม
<chuckles>
<laughs> เป็นอาวุธที่จริงๆเราไม่มีหรอกอาจจะเห็นนั่งในอะไรนะหนุมาน
อ่า อ่าอ่า
<laughs> แต่จริงๆแล้วญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าไซ
อ่าก็จะมีอันนี้อยู่
อ่าเขาเรียกว่าไซไม่ใช่ไม่ใช่สามงามหนุมานนะคือไซอ่า
อ่า อ่า
แล้วก็น้องสามเนี่ยก็คือดอนนาเทโลก็มันก็ต้องมีตัวแบบเป็นเน็ตเน็ต geek เป็นแบบพวกสายประดิษฐ์เป็น gadget อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า อ่า อ่า
เออดอนนาเทโลเนี่ยก็จะมีอาวุธเป็นตะบอง
อืม
อ่าก็จะใส่ สีส้มเอ้ยโทษทีดอนนาเทโลเนี่ยใส่สีม่วง
อ่า
แล้วก็ คนสุดท้องก็คือน้องเอ่อไมเคิลแองเจโลก็คือจะเป็นเหมือนตัวโจ๊กเป็นตัวโจ๊กของกลุ่มอะไรเงี้ยก็จะเปิ่นๆหน่อยสไตล์น้องเล็กอ่า
อืม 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 อืม
แม็กเน่แม็กเน่
อ่า
ของกลุ่มก็คือมีใช้กระบองสองท่อนอ่าเห็นไหมเหมือน
อ่ากระบอง
girl group ไหม
อ่า
คืออย่างเงี้ยตัวละครมันสี่ตัวมันชัดเจนไง
ตัวไหนเหมือนน้องลิซ่า
<laughs> อ่ะก็ต้องเป็นแม็กเน่ไงก็ต้องเป็นไมเคิลแองเจโลดูน่ารักกุ๊กกิ๊ก
<laughs> อ่า อ่า
อ่าแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอมีอาจารย์มาก็ต้องมีผู้ร้ายผู้ร้ายก็จะชื่อแปลกๆหน่อย
อืม
เชดเดอร์
มาจากอะไรฮะ
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่เชดโดไม่ใช่ <laughs> คือคือตัว Shredder อ่าคอนเซปต์เนี่ยมันตลกมากเลยคนคนแต่งอ่ะเขาคิดจากอะไรรู้ไหม
อืม
ที่ขูดชีสไว้
<chuckles> อ้าวเหรอแค่นั้นเลยเหรอ
<laughs> เออคือเหมือนเหมือน low cost cosplay
อ่า
คือคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีซามูไรญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเออเขาเลยเห็นมันเป็นง่ามๆไง
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็ก็แปลกนะเพราะว่ามันก็เลยเกิดอาวุธใหม่ก็คือที่เราเห็นกันเนี่ยเหมือนเป็นใส่เป็นตัวข้อแขนแล้วก็มีง่ามออกมาแต่จริงๆแล้ว
อ่า อ่า เหมือนวูล์ฟเวอรีนไหม
เออ
feel
<laughs> คอนเซ็ปต์แม่งที่ขูดชีส ก็เราก็ได้ตัวผู้ร้ายมาแล้วก็มีองค์กรนะก็ตามสไตล์
อ่า ครับผม
อ่ามีองค์กรนินจาอะไรก็ว่ากันไป ก็จะอยู่ในประมาณนี้
อืมอืมแต่ก็จากล่าสุดจากที่ ดูโพยนะ อย่าง Rotten Tomato เนี่ยที่เป็นเว็บไซต์รวบรวมคะแนนวิจารณ์ภาพยนตร์ชื่อดัง ก็ค่อนข้างให้คะแนนที่ สูง
อืม
กับสำหรับหนังแฟรนไชส์ที่เอามาทำ ใหม่ แล้วเขาบอกว่ามัน fresh มันมีความสดใหม่อยู่ แล้วก็แต่จากนักวิจารณ์ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าคน ก็ถือว่า น่าสนใจแล้วก็มีนอกจากนั้นยังมีจำนวนผู้ชมกว่า ห้าร้อย คนก็ได้ให้คะแนน วิจารณ์ ซึ่งให้คะแนนเข้ามาสูงเหมือนกัน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนังที่น่าสนใจเป็นแอนิเมชันที่น่าสนใจเลยทีเดียว
ก็จะติดก็ติดเรื่องเดียวแหละ ในบทเขาจะมีเป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งก็เป็นตัวนางนะเป็นสาวผิวขาว ก็ตามสูตร checklist จากสาวผิวขาวก็อาจจะเป็นสาวผิวสี
อ่า
อ่าแล้วก็ปกติเขาจะมีฟงมีแฟนก็อันนี้ก็ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นการปรับนิดนึงให้
อ่า
เป็นสาวแกร่ง
โอเค อันนี้ทีนี้เรามาดูเรื่องของ location กันบ้างไหม
โอเคได้ได้
ก็สำหรับ location ที่เมื่อกี้เราได้เกริ่นไปแล้วว่าตัวละครอยู่ในนครนิวยอร์กนะครับ เราก็สำหรับ set location ก็เราเลือกมาสองที่ที่แรกก็คือ Brooklyn Bridge อ่าเรียกว่าเป็นสะพานแขวนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งสร้างในปีคศหนึ่งแปดแปดสาม สะพานแขวนเนี้ยนอกจากจะใหญ่แล้วเนี่ยยังมีความยาวถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เมตรอ่ะแล้วมันก็จะทอดข้ามน้ำฝั่งแม่น้ำอีสต์นะครับระหว่างนิวยอร์กซิตี้ทางแมนฮัตตันแล้วก็บรุกลินนะครับก็เลยได้ชื่อว่าบรุกลินบริดจ์ไม่แน่ใจอันนี้พี่น็อตเคยได้มีประสบการณ์ นั่งรถหรือว่าได้ไปเที่ยวไทยกับตัวสะพานนี้บ้างหรือเปล่าเอ่ย
คือตอนอยู่อเมริกาถ้าไปบรุกลินบริดจ์ก็คือเขาเรียกว่าต้องนักท่องเที่ยวต้องไปเดิน อ่าสะพานนี้เขาเขาเดินได้จากจากฝั่งแมนแมนฮัตตัน
อ๋อ อ่า
มาถูกฝั่งบรุกลินนะก็ตามตามที่ชื่อของสะพานนั่นแหละ
อ่า ก็คือมีนักท่องเที่ยวไม่ได้ใช้เป็นแค่ทางสัญจรอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่ก็
ก็ไปแชะไปถ่ายรูปได้
ก็ตัวสะพานก็มันก็มีความสวยงามในในในตัวอยู่แล้ว
อือฮึ
เราก็จะสามารถถ่าย location ระหว่าง อ่าสองฝั่ง สองฝั่งคลอง
อืมฮึ
อ่าเราก็เห็นตรงจุดนั้น
ครับ อ่าอีกที่หนึ่งอ่าที่จะเป็น setting ที่อยู่ในหนังแอนิเมชันของขบวนการนินจาเต่านะครับก็คือเกาะสแตเทน อ่ามันจะมีเป็นป้อมปราการเก่าอ่า อันเนี้ยในอดีตเป็นสถานที่ปฏิบัติงาน นอกชายฝั่งของกองทัพสหรัฐแล้วก็เขาถือว่าเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์สำหรับที่ใครก็ตามที่จะเข้ามาในมหานครนิวยอร์กในอดีตนะครับก็จะต้องผ่านจุดนี้มาก่อน อันนี้ก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์สำหรับใครที่ชื่นชอบ เรื่องประวัติศาสตร์ก็จะมีทั้งป้อมปราการให้ดูแล้วก็ยังมีเกี่ยวกับพวกพิพิธภัณฑ์เล็กๆน้อยๆมากมายหรือจะเดินเล่นชิลๆก็ได้เหมือนกัน นอกจากนี้ยังเหมือนมีสถานที่ที่หนึ่งที่พี่น็อตได้เกริ่นไว้แต่ตอนต้นใช่ไหม
ใช่ก็อย่างที่พี่บอกว่าว่าที่พี่ไปดูเต่านินจายุค แปดสิบ นะนะแล้วพี่ก็ได้กินพิซซ่าฮัทอ่ะจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าทำไมพี่ต้องกินพิซซ่าฮัทหรอกนะเพราะว่าในตัวอเมริกาเองอ่ะจริงๆแล้วในในเรื่องเนี่ยมันคือแอนโตนิโอพิซซ่าถูกไหมแต่ยุคนั้นคือพิซซ่าฮัทเขามาจับมือกับ
ครับ
ที เอ็น ที คือเขาสปอนเซอร์นั่นแหละ
อืม
ก็ถ้าเกิดคนรุ่นนั้นเนี่ยพิซซ่าฮัทก็คือจะคล้ายๆว่าจะนึกถึงพิซซ่าฮัทไง
อ่า
อ่าเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆพิซซ่าฮัทกับไอ้นินจาเต่านินจามันเป็นอะไรที่แบบ
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันเป็นเป็นของคู่กันอย่างที่เราเห็นกันที่บ้านเมืองเราทุกวันเนี่ยที่มีหลายสาขาเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแบรนด์ที่มาจากอเมริกา
อืม
แล้วก็สถานที่แรกที่เขาเปิดเนี่ยก็คือที่วิชิตาแคนซัส
อืม
ก็เป็นสาขาแรกก่อนที่จะในปีต่อมาก็คือแบบขยับขยายขายดีอะไรเงี้ย
ขยับขยาย อืม ออก
ได้ใครนึกถึงว่าแบรนด์พิซซ่านี้ในเมืองไทยแล้วก็แบบแบบเหมือนเป็นแบรนด์ที่ชอบที่สุดอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยก็เขาก็มีเป็นพิซซ่าฮัทสาขาแรกซึ่งตอนนี้กลายเป็น
อ่า
museum แล้ว
อ่า
ครับจะชื่อว่าพิซซ่าฮัท Museum ก็มันก็คือสาขาแรกนั่นแหละ
อ่า โอเค
อ่าก็ไปถ่ายลงถ่ายรูปกันได้นะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบรายการก็ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe รายการเราได้นะครับ ที่ Lighthouse Travel สามารถติดตามได้อีกทางช่องทางของ อ่า Facebook Fanpage นะครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลากันก่อนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ